J Channel Present
เอาละค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ J Channel นะคะ เดี๋ยวฉัน Angel and Devil คนเดิมนะคะ เอาละค่ะ ก็มาอยู่กับเกม The Mysterious Wonderland of Alicia จังนะคะ เป็นเกมแนว puzzle นะ แอบ horror นิดหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะ เป็นออกแนว puzzle มากกว่านะ โทษทีนะคะ แม่งไม่แม่ง โอเค นะคะ แล้วก็ที่จริงแล้วก็เล่นไปนิดนึงแล้วแหละ แต่เมื่อกี้อ่านแล้วแบบเสียงเกมมันดังกว่าเสียงคนน่ะ คือเสียงคนมันดังกว่าเสียงเกมนะ ก็เลยว่าจะไปปรับเสียงใหม่เล่นใหม่แม่ง แต่เมื่อกี้ก็ไปได้ไม่ไกลหรอกค่ะ ไปได้นิดเดียวแล้วแม่งก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ปริศนาแม่งยากเกิน นะ ดีกว่า เดี๋ยว ทีนี้แหละ เดี๋ยว เริ่มเปิดเสียง Open Volume Mixer เอาแค่5พอ 5 5 จ้า 5 โอเค กับอลิเซียจัง หรืออลิสของเรานั่นเองนะคะ ตื่นมาแล้ว ชุดแม่งน่ารักมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็มีรูปภาพประจำได้ สีอะไรไม่รู้รูปภาพนะคะ งงเหมือนกัน ทำไมไม่รู้ ไอ้ลูกทำไมอะ งงเลย กูอยู่ที่ไหน นะ ไปข้างหน้าเลย กูจำทางได้ ตาย กระต่าย กระต่าย อันนี้ก็บอกว่าอย่าไปสู้กับไอ้พวกนี้นะคะ โอเค แล้วก็จะไปกันเลยนะคะ ไม่สนใจ จริงๆแล้ว heal potion ตรงนี้ก็อยากเก็บให้คือแบบ เก็บแล้วก็โดนไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่เก็บก็ได้ อันนี้เป็น heal potion นะคะ ไอ้ที่เห็นก้อนๆสีแดง ไอ้นี่ก็ใช้ space bar เพื่อกด action นะคะ เต็มทับไปเลยแล้วกันนะ เสียงเกมแม่งดังเกิน ตอนนี้ดังเกินไปปะวะ ก็ปรับเหลือแค่3พอแล้วเสียงเกมเดี๋ยวแม่งจะดังเกินไป อีรูนี่กูเข้าไปแล้วกูตายห่านะคะ <laughs> ไม่เอา เก็บกุญแจก่อน เก็บเลย โอเค แล้วก็กินยาให้ตัวใหญ่ขึ้น ไม่ต้องกินยาให้ตัวใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าลองเข้าไปแล้ว อีรูนี่ลองเข้าไปแล้ว ตายนะคะ ยาเลยนะ กินให้ตัวเล็กลงดีกว่า Drink คุกกี้ทำให้ตัวเราตัวใหญ่ แล้วก็เลื่อนไอ้สมุดไปปิดอีรูนั่นนะคะ ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เรากินยาเป็นอลิสนะคะ เฮ้ย อ๋อ มันมี2ทางนี่หว่า กูเห็นแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ย โอเค ไม่ได้ กูเพิ่งเห็น ฉัน ใช้กุญแจไหมใช้ เฮียหนูกูเห็นแล้ว นี่ไงหนูมันเอากุญแจไปจริงด้วย โอ้แม่งเฮียแม่งฉากหลอนมาอีกแล้ว โอ้ มีสวนอยู่ข้างนอกกูนึกว่าฉากหลอนนี่เฮียกูตกใจอีหนูแม่งขโมยกุญแจกูไป อีเวนอีสัตว์ กุญแจกูไป เฮีย อ้าวฉันกำลังตกผาลงมาแล้ว สิจ๊ะเสียวจ้ะ เสียวนะจ๊ะ หนูเอากุญแจกูมา โอ้ก่อนที่คุณจะถามนะฉันไม่มีกุญแจหรอกอีเหี้ยแล้วไอ้กุญแจเมื่อกี้ที่มึงเอากูไปเนี่ยกุญแจเปล่าวะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูกระโดดถีบ เรื่องราวกุญแจหลายอันนะแล้วฉันก็สามารถแชร์กับคุณได้ถ้าคุณ ชนะฉันในการแข่งนะกูเป็นอลิส กูไม่กลัวมึงมา ไม่มีการโกงแน่นอนไม่มีการโกงไม่มีการโกงไม่มีการโกงเย้ ไอ้เหี้ยแม่งกากว่ะ <laughs> มันไกลมากๆแต่ฉันดูเหมือนว่าคุณจะชนะนะ เอากุญแจมาให้กูดิวะอีเวนอีสัตว์กุญแจไม่กู แจกู อีหนูบ้า เอากุญแจกูไปด้วยนะมึงไอ้เหี้ย กูก็ด่าแม่งเลยย่าทำไม เดี๋ยวอันนี้จบได้ นี่ นะคะอันนี้ก็เล่นผ่านมาแล้ว อีท นะคะ คงเห็นนะว่าไอ้รูเนี่ยมันจะมีรูเนี่ยเห็นไหมรูเนี้ยรูเนี้ยรูเนี้ยเคยเข้าไปแล้วตายห่านะคะรูนี้ผ่านแล้วไปออกตรงเนี้ย โอเค พอมาเห็นเลย what inside มันเปิดไม่ได้นะคะไม่ต้องไปเปิดมัน Try to move it โอเค ทีนี้ก็กินยาให้มันตัวเล็กนะคะยาสีม่วงเนี่ยคือเอาไว้ทำให้เราเป็นอลิสนะซึ่งเก็บได้1 2 3 4 5เนี่ยเก็บได้5อันนี้แม่งจะทำให้เรากลายเป็นอลิสนะ ยาสีแดงกินแล้วจะทำตัวเล็กลง ไอ้คุกกี้ที่เรา จะทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นแปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนไม่ใช่ นะไอ้นี่ผ่านได้ ผ่านไป โอ้ฉันกลับมาไซส์ปกติแล้วแปลกจัง คือทุกคนคะถ้ามันไอ้รูอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันบอกว่ามีอะไรเคลื่อนที่อยู่ข้างในอ่ะอย่าเข้าไปนะแม่งตายห่า <laughs> จริงๆ ไอ้นี่ ตาย ไอ้เนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันนะถ้าคุณกด น็อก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 แล้วมันมีให้ทาย Open it แล้ว Open it นะแม่งตายห่าแม่งเลื่อนมาทับกูตายเอื้อเลยนะคะฉะนั้นอย่า เสี่ยง อย่าเสี่ยงนะครับ เหี้ย อะไรของมึงวะ เหี้ย นั่นไงกูว่าแหละไอ้สัตว์ มันล็อกแต่ฉันเห็นกุญแจ โอ้ยแม่งต้องมานั่งกดตลอดแล้วไหนวะเก็บตัวอักษรแล้วครบแล้วมันน่าจะมีประตูดีวะ ไหนประตูให้กูนะเปิดไอ้นี่ได้แต่เปิดข้างนอกไม่ได้คือกูงงแป๊บ อะไรของมึงวะ ทำไงวะ แปลงร่างเป็นเซเลอร์ ไม่ใช่ แล้วลองผ่านอีกรอบดูดิ มันก็เหมือนเดิมนี่หว่า ทำไงดีวะ งงอะ งงอะแป๊บนึง ทำไงวะ แค่นี้มันจะได้ นานพอสมควรนะคะ ดูจากระดับเกมแล้วก็โอเคนะถ้าปริศนามาสนุกดีนะคะแม่งทำปริศนามาสนุกดี ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่า ไอ้ตรงนี้กูติดอยู่ตรงนี้แหละกูไม่รู้จะผ่านยังไง มันต้องมีอะไรสักอย่าง ลองตัวแรกก็เดินให้ทั่วๆดิ เผื่อจะมีอะไรนะคะ ตัวแรกก็เดินทั่วๆดิ มีรูปภาพเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันมี อะไรเนี่ยสมุดเล็กๆอันนึงโอ้มันมีโน้ตอะไรบางอย่างติดอยู่บนด้วยติดอยู่บน รูปภาพด้วยที่ไหนที่ไม่มีล็อกคุณก็เคาะประตูซะแต่อย่างโง่โดยการเคาน์เดอะสตูอะไรวะเนี่ยเฮียกูไม่รู้กูมึน ไปสำรวจแถวนี้ก่อน ทำไงดีวะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรวะ มีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้มีเครื่องหมายตกใจอะ อะไรอะ มีอะไรอะ มีอะไรเกิดขึ้น มีเครื่องหมายตกใจด้วยครับ มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ้าว แป๊บยัง อะไรวะนึงนะ เดี๋ยวนะลองเก็บไอ้นี่ก่อนดิ กับอีเนี่ย โอเค แล้วลองเก็บไอ้ตัวเล็กดิ โฮมแป๊บ คือ ทำไงอะ ทำไงอะ เออ เอ้ยแม่ง ก็น็อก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 ไงไม่มีเลยก็น็อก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  กูทำน็อกน็อกน็อกไงวะอีเองบอกกูได้ กูไม่รู้ทำไงอะ แม่งทำไงดีวะ เดี๋ยว วิบอะไรได้ไหม แล้วกูจะทำไงดีวะ เดี๋ยวนะ สกิลทำไม เมื่อกี้ใช้ ทำไงดีวะ กินคุกกี้ไปกินคุกกี้ตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน ชิปไม่ วิ่งไม่ได้นะคะ หมุน กินตัวใหญ่ขึ้น อะไรเนี่ย โอ้ยทำไงดีวะ มึนกับปริศนา เดี๋ยวผิด ทำไงดีวะ มันล็อก รู้แล้ว Beyond Light the Kitchen แป๊บนึงนะ ขอแปลอีคำศัพท์อันนี้ดิ Beyond Light the แปลนะ นอนออกไปห่างจาก อ๋อ ห้องครัวเนี่ยอาจจะเป็นทางผ่านไปตรงนู้นได้นะแล้วกูจะผ่านยังไงวะแป๊บนึงนะ เราก็มาทดสอบอะไรอยู่ว่า ไม่ใช่ cabinet เดี๋ยวขอแปลก่อนนะ cabinet ไม่ใช่เข้าไปในนี้ไม่ใช่อะไรทาง เข้าอะ มันไป นึงนะ ไม่ใช่ อะไรวะ เนี่ยไปยิงกับตู้ปริศนาอีกแล้ว เคาะแล้วเปิดเลยไหมเปิดแล้วก็ตายนะ น็อก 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 เฮ้ยทำไงดีวะ ทำไงดีวะ เธออย่าพึ่ง เราก็ไป ไปแล้วนะคะ ก็ ขอ เท่านี้นะคะคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ